สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ วันนี้เรามารวบรวมความฮาของ Siri เวอร์ชันภาษาไทยกันบน iOS 8.3 จากเว็บบอร์ดของพันทิปมาให้ได้ชมกันครับ เรียกได้ว่าเป็นสีสันได้พอสมควรเลยทีเดียว หลังจากที่การมาของ iOS 8.3 บนอุปกรณ์พกพาของ Apple อย่าง iPhone แล้วก็ ipad ครับ โดยมาพร้อมกับความสามารถที่คนไทยรอคอยอย่างการที่มี Siri เวอร์ชันภาษาไทย โดยก่อนหน้านี้จะรองรับแต่ภาษาอังกฤษและก็ภาษาหลักๆเท่านั้นครับ ทำให้หลายๆคนครับเข้าถึงการใช้งาน Siri ได้ง่ายยิ่งขึ้นแถมยังตอบสนองได้เป็นอย่างดีครับ ส่งผลให้ในโลกโซเชียลตอนนี้ครับหลายๆคนพากันแชร์ประสบการณ์ใช้งาน Siri กันอย่างมากมาย โดยส่วนใหญ่จะเน้นไปทางขำขันเฮฮานะฮะ ซึ่งส่วนของ Siri เองก็รับมุกได้อย่างน่าประทับใจครับ ว่าแล้วก็นำความฮาของ Siri เวอร์ชันภาษาไทยมาจากเว็บบอร์ดชื่อดังอย่างพันทิปมาให้ได้ชมกันสักหน่อยครับ ส่วนถ้าใครอยากตามไปชมแบบเต็มๆก็กดไปที่ลิงก์ทีมงานแปะเอาไว้ให้ได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆเคยมีประสบการณ์การใช้ Siri ก็เข้ามาพูดคุยกันนะฮะ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe ครับ หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ